แล้วอย่าลืมที่เน้นๆในคลิปนี้ก็คือการหมักเศษอาหารให้หมักให้แล้วเสร็จภายในคราวเดียวกันอย่าทิ้งเอาไว้เนิ่นนานนะคะให้แล้วเสร็จในคราวเดียวกันเราจึงจะสามารถปิดกั้นการรบกวนของสัตว์เล็กสัตว์น้อยได้นะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม EP นี้เราจะมาดูนะคะว่ามีท่านผู้ชมถามเข้ามาว่าถ้าเราหมักเศษอาหารแล้วมันไม่เต็มเนี่ยมันไม่เต็มกระถางกระถางมันใบใหญ่เราจะหมักไปเรื่อยๆได้ไหมคือหมักไม่เสร็จแล้วก็วันต่อไปค่อยมาหมักต่ออย่างนี้ในกระถางเดียวกันน่ะจะได้ไหมนะคะคำตอบก็คือไม่ได้ค่ะทำไมจึงไม่ได้มาดูกันค่ะถ้าเราทำไม่สมบูรณ์แบบนะคะแมลงวันเขาจะเข้าไปได้คือเราคิดว่าเอาปกไว้แค่นี้ปิดไว้แค่นี้เอานั่นเอานี่มาใส่แล้ววันต่อไปจะเอามาใส่อีกอย่างนี้ค่ะมันไม่ใช่อย่างนั้นแมลงวันมันเก่งมากนะคะท่านผู้ชมมันสามารถเข้าไปถึงเศษอาหารของเราได้ถ้าเราปิดไม่ดีป้องกันการคุ้ยเขี่ยของหนูแล้วก็มดได้ด้วยนะคะอันดับแรกเราก็จะใส่ขี้วัวลงไปนะคะให้ทั่วๆก้นสูงขึ้นมาประมาณ5 เซนติเมตรนะคะนี่ไม่ต้องสูงมากอย่าลืมว่าก้นกระถางเราต้องทำเป็นแอ่งลงไปก่อนนะคะแล้วเอากระถางลงไปตั้งแต่นี่ครูหนูเพียรไม่ได้สาธิตให้ดูเพราะว่าเป็นแอ่งเดิมเป็นกระถางเดิมที่เราหมักเสร็จแล้วแล้วเราก็เอาปุ๋ยหมักออกไปแล้วมันก็ยังตั้งอยู่ที่เดิมนะคะแต่ตรงแอ่งตรงนี้นี่จะลึกลงไปประมาณ1 ใน 4ของกระถางค่ะท่านผู้ชมเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้น้ำที่เกิดจากการหมักเศษอาหารไหลเลอะเทอะออกมามันจะมีกลิ่นแล้วก็จะเรียกแมลงวันมาไต่ตอมมาไข่ใส่ได้นะคะเราก็จะทำวิธีนี้ก็คือการถมก้นกระถาง1 ใน 4นะคะเสร็จแล้วเราก็จะเอาเศษอาหารเทลงไปนะคะกระถางใบนี้ประมาณเป็นกระถาง2ปี๊บนะคะเศษอาหารนี่ก็ใส่เข้าไปประมาณ 3-4 กิโลกรัมหรือเท่าที่มีอยู่นะคะก็ไม่กำหนดตายตัวค่ะเทขยะลงไปก็จะเห็นว่าเขาไม่เต็มใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นว่าเขาอยู่ประมาณครึ่งกระถางนะคะแล้วทีนี้เราก็จะคิดว่า วันหลังค่อยมาเทโต หาอะไรมาปิดไว้ก่อนไม่ได้นะคะต้องปิดให้มิดชิดในคราวเดียวเลยค่ะแล้วให้จบในคราวเดียวเลยไม่งั้นเราจะไม่สามารถปิดกั้นแมลงวันได้ทำให้ถูกขั้นตอนนะคะเราจะล้างถังเศษอาหาร แบบนี้นะคะ1ขันแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาจุลินทรีย์มาใส่เข้าไป เป็นจุลินทรีย์ที่ท่านผู้ชมมีอยู่แล้วก็เคยใช้นะคะ ประมาณนี้นะคะ 1 ถึง 3 ช้อนก็ได้นะ ช้อนแกงนะคะ จุลินทรีย์ใส่มากไม่เป็นไร ใส่หน่อยหลายมันก็บ่เป็นหวานเป็นยาเนาะ เสร็จแล้วเราก็เอามาเทราดนะคะ เราไม่ใส่บัวรดน้ำเพราะว่ามันจะไปค้างอยู่ที่หัวของบัวรดน้ำนะคะ เพราะว่ามีเศษอาหาร นี่นะ ถังขยะของเราต้องสะอาดอยู่เสมอนะคะ หลังจากที่เราเสร็จภารกิจตรงนี้แล้วเราต้องไปล้างไปขัดออกดีๆนะคะ จะสังเกตเห็นว่าถังขยะของครูหนูเพียรสะอาดอยู่ประมาณนึงนะคะ ไม่ได้ดำเกลอะกรังนะ เพราะว่าล้างทุกครั้งที่เทเศษอาหารออก แล้วก็เอาไปคว่ำไว้สักหน่อยแล้วค่อยเอามาใช้ต่อ ตอนนี้เราก็ได้ตัวย่อยเศษอาหารแล้ว นั่นก็คือน้ำจุลินทรีย์นะคะ น้ำจุลินทรีย์เป็นน้ำยาดับกลิ่นได้ด้วยนะคะ พอเราเอาน้ำจุลินทรีย์มาใส่ในการบินมาตอมของแมลงวันก็จะแทบไม่มีเลยค่ะ ตัวต่อไปที่จะมาช่วยย่อยก็คือขี้วัวนะคะ เราจะเห็นว่าขี้วัวอยู่ก้นกระถางก็มีอยู่แล้ว เขาก็จะมีหน้าที่ในการซึมซับเอาเศษอาหารส่วนที่เป็นน้ำเอาไว้แล้วเขาก็จะย่อยอยู่ด้านล่าง แล้วเราก็เอาขี้วัวมาปิดด้านบนนะคะ ขี้วัวมาปิดด้านบนแล้วเขาก็จะช่วยกันย่อยกับน้ำจุลินทรีย์ เพราะว่าขี้วัวเนี่ยเขาจะมีจุลินทรีย์อยู่เป็นจำนวนมากนะคะ สามารถใช้ในการย่อยเศษอาหารได้ ใช้แทนจุลินทรีย์ได้ ถ้าเราไม่มีน้ำจุลินทรีย์เราก็ใช้เฉพาะขี้วัวก็ได้นะคะท่านผู้ชม หรือแม้ว่าท่านผู้ชมไม่มีขี้วัว ไม่มีน้ำจุลินทรีย์ก็ไม่ต้องกังวลใจ เราก็เอาดินก็ได้ค่ะ ดินที่ไหนก็ได้ในบ้านเราในสวนเราเอามาใส่ก็ได้ หรือจะเป็นดินกระสอบก็ได้ ในทุกที่มีจุลินทรีย์อยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าจะมีมากมีน้อยต่างกัน การย่อยสลายจะช้าจะเร็วต่างกันเท่านั้นเอง แต่ในที่สุดมันก็จะมีการย่อยนะคะ ในธรรมชาติไม่เคยที่จะขาดจากจุลินทรีย์นะคะเอาทีนี้เราก็จะเห็นว่ากระถางเราได้แค่ครึ่งหนึ่งแต่มันจบไปแล้วนี่ มันหมักแล้วได้แล้ว ขี้วัวก็ใส่แล้ว จุลินทรีย์ก็ใส่แล้ว เศษอาหารก็ใส่แล้ว ทีนี้บางคนก็จะบอกว่าเอาทิ้งไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยววันต่อมามีเศษอาหารค่อยเอามาใส่อีก ไม่ได้นะคะ เราต้องปิดให้สนิทกว่านี้ แล้วทำให้จบในครั้งเดียวในหนึ่งกระถางนะคะ เราจะไม่ทำแบบหลายวันต่อเนื่องนะคะแต่ละครั้งแต่ละคราวให้จบกระบวนการเลยค่ะ เพื่อปิดกั้นการไต่ตอมของแมลงวันมดและหนูนะคะ ขั้นตอนต่อไปปกติแล้วครูหนูเพียรก็จะใส่ดินดีนะคะ แต่ดูแล้วนี่มันจะต้องใช้ดินเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะประหยัดดิน โดยการที่เราจะเอาเศษใบไม้ลงไปก่อนค่ะ อันนี้ก็คือใบไม้แห้งนะคะ ในบ้านเราที่มีอยู่เราก็ใส่ลงไป เราก็จะปิดใบไม้เนี่ยนะปิดด้วยดินกระสอบค่ะแต่ดินกระสอบเราไม่เยอะลองดูซิ ดินกระสอบคราวนี้มีไม่เยอะนะคะเอาเกลี่ยๆดูซิได้แค่ไหนก็ยังไม่เต็มนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาดินที่มีเนื้อแน่นกว่านี้อันนี้เป็นดินที่ผสมกับแกลบดำแล้วมันโปร่งๆนะคะแมลงวันมันเก่งมากนะคะท่านผู้ชมมันจะสามารถที่จะมุดเข้าไปไข่ได้นะถ้าดินมันโปร่งๆแบบนี้แล้วก็ปริมาณไม่มากด้วยเพราะฉะนั้นเราจะเอาดินที่เนื้อแน่นกว่านี้จะเป็นปุ๋ยหมักก็ได้นะคะปุ๋ยหมักที่เราตากไว้น่ะนะเมื่อหมัดมาแล้วก็เอามาปิดด้านบนได้ปุ๋ยหมักที่ตากอยู่ด้านนี้นี่ตากแล้ว2 แดดแล้วค่ะพอดีมีฝนตกมันก็เลยยังเปียกอยู่ เราก็สามารถที่จะเอาไปปิดด้านบนของกระถาง ให้มันมิดชิดให้พ้นจากแมลงวันและสิ่งรบกวนอื่นๆท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าครูหนูเพียรก็เอาวัสดุตามที่หาได้ในสวนนะคะมีอะไรก็ ดัดแปลงใส่เข้าไปได้นะคะแต่จุดประสงค์ใหญ่ก็คือเราจะปิดแมลงวันนี่แหละแล้วอีกอย่างหนึ่งเราจะเอากระถางต้นไม้มาตั้งได้ด้วยเพราะฉะนั้นดินที่ใช้ก็ถ้าเป็นดินดีได้ก็จะดีค่ะยังไม่เต็มค่ะ เอาอะไรมาใส่อีกหาดินเก่ามาใส่ดินเก่าในกระถางนะคะท่านผู้ชมปลูกนั่นปลูกนี่แล้วเราก็รื้อเข้าไปแล้วนะคะเราไม่ใช้แล้วมันก็จะเหลือดินอยู่ที่กระถางใช่ไหมเราเรียกว่าดินเก่าเราก็เอามาใช้ได้เลยค่ะเพื่อให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่า เขาสามารถที่จะเอานะคะนี่นะคะเริ่มเต็มแล้วทีเนี้ยได้ดินเก่ามาใส่หนึ่งกระถาง10 นิ้วนี่ต้องเอาออกแล้วค่ะ ลูกกิ้งกือมีอยู่ทุกที่ในสวน อยากเอาใส่อีกเพราะว่ามันจะยุบลงไปอีกอ้าวนี่อีกหนึ่งกระถางนะคะกระถาง10 นิ้วเป็นกระถางที่ใช้ปลูกพืชแต่เราไม่ใช้แล้วนะคะอ้าวเราก็เอามาลงความกึบลงไป ให้เต็มเลยนะคะ ใช้ดินเยอะอยู่นะเพราะว่ากระถางใหญ่ แต่มันก็คุ้มนี่ แบบนี้นี่ป้องกันแมลงวันได้ 100% เลยค่ะท่านผู้ชมตัวที่ห่วงที่สุดคือแมลงวันเพราะว่าเขาเก่งมากส่วนหนูและมดนั่นป้องกันไม่ยากนะคะขอให้ไม่มีกลิ่นถ้าแมลงวันไม่ได้กลิ่นนะคะมดก็จะไม่ได้กลิ่นแล้วก็หนูก็จะไม่มาด้วยถ้าหนูมาแล้วก็มีวิธีป้องกันหนูอีก ขั้นต่อไปเราก็จะหาต้นไม้กระถางต้นไม้ที่เรามีอยู่มาตั้งนะคะเป็นกระถางที่มีขนาดลดหลั่นลงมาจากกระถางที่เรามีอยู่ที่เราหมักไว้เนี่ยนะคะอันนี้เป็นกระถาง10 นิ้วไม้ประดับไม้มงคลบันไดสวรรค์นะคะ นี่ค่ะ บันไดสวรรค์เอามาตั้งตรงนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้หนูมาคุ้ยเขี่ยแต่มันก็จะเหลือร่องข้างๆใช่ไหมคะมาดูปิดยังไงเราจะปิดไม่ให้หนูคุ้ยเขี่ยโดยใช้อิฐมอนนะคะท่านผู้ชมมีอิฐมอนวางละเกะละกะอยู่ที่ในสวนนะคะเราก็เอามาจัด ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้ได้นะคะ เป็นการจัดอิฐที่เรามีอยู่ด้วยครูหนูเพียรจะมีอิฐมอนวางเป็นตัวเสริมอยู่ในสวนอยู่ตลอดเวลาเสริมเรื่องนั้นเสริมเรื่องนี้เข้าไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ได้ใช้เขาอีกละเศษเล็กเศษน้อยก็พอดีเลยแบบนี้นะคะ นี่หนูก็จะไม่สามารถที่จะมาคุ้ยเขี่ยได้แล้วค่ะทีนี้นี่นะ แล้วก็พืชที่เราเลือกมาบันไดสวรรค์เนี่ย เขาก็สามารถที่จะอยู่ใต้ร่มของต้นมะนาวได้ด้วยนะคะมะนาวเริ่ม แก่ร่วงหล่นกันไปเยอะแล้วค่ะปลูกมะนาวต้นเดียวกินไม่ทันค่ะท่านผู้ชมเป็นพันธุ์แป้นพิจิตรนะคะเนี่ยก็จะออกลูกเป็นช่อๆแบบนี้กินไม่ทันก็ต้องมีการจำหน่ายจ่ายแจกเกิดขึ้นนะคะช่วงนี้มะนาวเดือนตุลาคมนะมะนาวก็ระยะนี้ก็ราคาพอใช้ได้ค่ะอ้าวนี่นะคะการหมักเศษอาหารในสวนท่านผู้ชมจะเห็นว่า นอกจากเราจะคำนึงถึงว่าเขาจะต้องสามารถที่จะหมักได้โดยไม่มีสิ่งรบกวนนะคะไม่มีหนูไม่มีแมลงวันไม่มีมดมารบกวนแล้วเราต้องคำนึงถึงว่าหมักเสร็จแล้วเรียบร้อยสวยงามดีไหมนะคะ นี่ค่ะสวยไหมคะ นะเวลาเราเข้ามาในสวนอย่าให้เห็นสิ่งที่น่ารังเกียจนะคะเห็นขี้วัวอยู่ในกระถางอะไรแบบเนี้ย เราเข้ามาแล้วอยากจะเก็บผักไปกินไหมก็ไม่อยากเก็บใช่ไหมเราก็ต้องให้เรียบร้อยแบบนี้สวยงามนะคะสวนเราต้องดูดีอยู่ตลอดเวลาอย่าให้มีอะไรที่เป็นที่น่ารังเกียจนะคะแล้วอย่าลืมที่เน้นๆในคลิปนี้ก็คือการหมักเศษอาหารให้หมักให้แล้วเสร็จภายในคราวเดียวกันอย่าทิ้งเอาไว้เนิ่นนานนะคะให้แล้วเสร็จในคราวเดียวกันเราจึงจะสามารถปิดกั้นการรบกวนของสัตว์เล็กสัตว์น้อยได้นะคะค่ะถ้าชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดแชร์ไปให้ผู้อื่นได้ดูด้วยนะคะแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูหนูเพียรด้วยกดกระดิ่งเพื่อรับการอัปโหลดคลิปใหม่ๆจากครูหนูเพียรได้ค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ